โอ้งามเนาะ งามคักว่ะ มีแต่มีตึงๆเลยพี่น้องเอ้ยนี่เห็นบ่ มีแต่มีตึงๆโอ้อยากได้หลายๆชอบเด้เนาะ โดยโดย ปิดท้ายมื้อนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
สอดแจ้งมากินต้มไก่
ต้มไก่ว่ามัน <laughs> บ่มีไก่จักโต มีแต่ปลากระป๋องไงเด้ให้เพิ่นเนาะ
แม่คือหนึ่งเข่าพอไม่นะ
อ่า
คือหนึ่งเข่าอันไว้บัดเมื่อได้ หนึ่งไว้
หากระสองโมง เอาจะน้อยจะน้อยเออ
บ่
จะน้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามื้อนี้ก็ถือว่า สำเร็จเนาะคนขึ้น อ่าลานเนาะขึ้นลานเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ
แก่ได้เจ้า
อ่าคนขึ้นเรียบร้อย วันนี้ก็สิ ปั้นพี่น้องเอ้ยบัดนี้นะ อ่ามื้อนี้นะบ่จิตหยุดงานก็บ่ได้คิดดอกเนาะว่าสิได้ปั้นมื้อนี้พี่น้องเนาะ หยุดงานมาคนเข้าขึ้น อยู่ในนี่แหละ ให้มันสำเร็จว่าย่านฝนตกห่ำว่าซั่นนะพี่น้องเอ้ย อ่าบ่ได้คิดว่าสิมีรถมาผ่านมาทางนี้เด้พี่น้องเนาะ อ่าก็เลยว่าเอ้า อ่าดีเลยเด้ฉันบัดนี้มันก็ได้มีอันน่ะ รถเพิ่นมาปั่นแล้วก็สิปั่นเลยอ่าไว้เป็นพรไว้ไว้เป็นสอบใครกว่าเป็นพรแน่เนาะแม่เนาะ เป็นพรยังว่าฝนตกห่ำมานี่พอแห้ง มันเป็นสอบอยู่นะไว้อยู่ในพุ่นคักอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ พุ่นทั้งทแม่ก็ได้แม่เอ้ยสบายดี
สบายดี
สบายดีเนาะพุ่นสะพ่อก็บ่
ตักเขาที่ใด
ตักเข่าบ่
อืมเขาไว้
ตักเข่าพี่น้องเนาะเข่าไหม้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่าเข่าไหม้เข่าไหม้ อ่าเข่าหอมเข่าไหม้เนาะ อ่าไผเด้เนาะอ่าได้กินข้าวไหม้นี่ แต่ว่ายังไม่ได้กินฮอดๆข้าวไหม้นะพี่น้องเอ้ยทางไปจิตน่ะได้
นั่งแล้ว
ยังยังยังเนาะ
นั่งบ่แล้วที่ใด
อ่า บริตีไว้เด้ คุณ ทางนี้ก็พอเอ้ยสบายดี
สบายดี
อะไร
กระปุก ผมก็
เท่า เท่าได้ยังบ่ลืมหนังสืออยู่นี่เนาะ
โอ้ยถ้าตายพุ่นน่ะ
เท่าตายพุ่
เออ
เท่าได้ยังเขียนหนังสือเป็นอยู่นี่เนาะ คิดว่าลืมเชียว
โอ้ยเป็นลืม เข้า
บัดเมียบัดเมียบัดบ่เป็นเลยเมียเนาะ
เมียเมียว่าบ่ได้บ่ได้ลงเที่ยงเถื่อว่า
อืม เมียบ่ลงเฮ็ดจักเทื่อแล้วว่ะ
เขา
จะได้ไปเขาเฮียนเชื่อ
เขาปากพูด เขาได้เผยเนาะ
อืม
จะเลี้ยงงูในควาย
เขาติเขาในเผยเหรอ
น้องนุ่ง น้องนุ่งไป
<coughs>
ไป ที่กลาง
ทิมทิมให้น้องเลย
อ่ะเต็มน้อง
เนาะเทศเองก็ได้ขี้คร้านไปเฮียนเนาะเออ
บ่ น้องสองคนสามคนเรียนเนาะ
คาตะกี้เราพี่น้องเอ้ยอันนี้มันเป็นเฮาอ่ามันเป็นเข่าที่ว่าเฮาตีเองเด้อพี่น้องเด้อแล้วมันก็เลยอยากมีอันน่ะปนๆแบบว่ามิดอันนี้แน่ รอถ้าเบิ่งอันน่ะทั้ง อ่าเพิ่นปั่นแล้วโอ้หำห้องว่างาม งามพี่น้องเอ้ยเนาะ งามแน่นอน แต่ว่ามันเป็น บ่ แต่ว่ารอรอเบิ่ง ปีกายนี่ได้แปดสิบบ่แม่นปีกายนี่
หม้อเก้าสิบพุ่นเล็กกาย
หม้อเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปีนี้
เนาะเขาดำลาย
อะไรทั้งกระปุกอีก
โอ
มันไม่เขาลำเล็กกาย
้ ปีกายนี่เขาว่านเด้
ดำกระดำลายวะ
แปด
เฮ้อ
แปดสิบปลายเนาะ
เอาเลยเอาเลยเลย เอาเลยเอาเลยอืม
เอาตัวนี้บ่
เออเอาเลยเอาเลย อืมปีนี้นะยอดพี่น้องยอดครึ่งนึงปีนี้นะ มันก็เลยรู้สึกว่าย่านลุกเนาะปีนี้หัก ตัวว่านนะงามอยู่ตัวว่านนะ
โยบ้านมันก็งามอยู่แล้ว
เออเนาะเอาซะ
ดำแม่งามอยู่แล้ว
อืม
สบายดีพี่น้อง
สบายดีสบายดีเนาะ
เมื่อยขุดแมงอันนั้น
เมื่อคุณแมงชอน
แมงชอด
อืม
แม่เจ็บเบิดกามเนื้อ
แล้วแต่เพิ่นได้เนาะ
ดีเลย
อืมตัวนี้ได้สาบ่ได้บ่ตัวนี้ บ่ได้อีกติเอา
เอาผ้ายางก็ได้
เอาไปอย่างไหนเนาะ สิเป็นหยังห้องซื่อเนาะ อืม บ่ว่านั่นนั่นเรียกว่ายากเลย เออ
ใส่ก็ได้นะ
ไหนก็ได้ อ่าเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อเนาะ
ได้เครื่องปั่นคือเพิ่นได้เนาะ
บ่มีกรรมกรเด้ต้องมีกรรมกรเด้อืม อืม <laughs> โอ้ตัว คักแน่ดีเนาะ ตะกี้ว่าสิลงบ่สบายดีเนาะอืม ว่าสิว่าสิไปทางไหนก็
สิลงพุ่นนะสิลงพุ่นนะ
เออเนาะบ่ได้คิดได้ว่าสิมาตกอยู่นี่ก่อนเนาะ
บ่บ่ได้
<laughs>
ก็เดินทางอ่ะที่ก็ บ่ได้มาปั่น
เออ
คือว่าสิลงไปหาพ่อและดอกขึ้นมา
เออเออ หากะหากะขึ้นมาเมื่อนี้นะเนาะซ้ำท้าย วัง วังบ่ายโมงนี่
อ่าก็เจ้าว่าเจ้าคุณแล้วข่อยลงมา
โอ้ยเนาะตั้งกล้าถือก็ดีเนาะ
กาถือไง
<laughs>
เออยังไปจะเช่าเรายังบ่คนบ่ดอก
เออ อืม ยันยันได้บ่หลายดอกปีนี้มีแต่เพื่องนะ
เบิ่งก่อนปั่นมันปั่นเนาะ เพราะว่านี่คือเงียบด้วยหันเลย
นี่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 เขาวานแท้คนนี้
เขายอดบ่ตัวฮะ ตัวข้างนอก
เอ่อ ตัวข้างนอกเขาเขาดำ
ระดับ
เขาดำ อืม มันไม่ได้พ่อปันไดได้ปีนี้นะ อ่าหกสิบนี่ก็บืนเลยปะ ก็ว่าหกสิบนี่ อืม
บ่ต้องฟูลงมาปากคุมแล้วก็ลาก
อืม เอาเอาพี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่าฮอดเนาะ ปีนี้เนาะหาได้ปั่นได้ได้พี่น้องเอ้ยปีนี้ได้ ลมบ่อยๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่าทาง อ่าบ่จิตเองก็ อ่าได้ถ่ายบรรยากาศให้กับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมเนาะ อ่าสิแหละ อันนี้คือเป็นกองข้าวเนาะพี่น้องเนาะ อ่ากองข้าว ถือว่า โอ้ยฮอดหกสิบนี่ของใครเนาะอืม <laughs> ฮอดหกสิบนี่โอ้ยมีแฮงแล้วพี่น้องเอ้ย ถือว่ามื้อนี้ก็ หยุดงานเลยพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ หยุดงานเลย อืมทำไม่ได้ก็หยุดเลย
หยุดเลยบ่เฮ็ดหยังเลย
ไม่เห็นอย่างเลย
นั่งเฝ้าแหน่นี่
อ่าพอดี หาก็ขึ้นมาแต่เวียกเด้พี่น้องเนาะมันก็เป็นแบบนี้แหละ ไปซั่นพี่น้องอ่า รอติดตามรับชมลงไปน้ำกันเนาะ แบบสตาร์ทเอาได้นี่เนาะ แบบแบบสตาร์ทได้นี่โอ้เด้อ โมเมนต์เก่งได้ใช่ไหมนาย สตาร์ทเอาได้นี่ บึ้ม
เราขับเลยจับเราเนาะ
แบบสตาร์ทเอาได้ป่ะ สตาร์ทเอาแบบขึ้นรถจักรเลย บ่เพ่แห้งดอกนี่เนาะ แม่นบ่ค่อยบ่ถือบ่วะ
จับบักใหญ่ที่หันตกลง
<laughs> เพื่อสิติดได้ดิ แม่นบ่สตาร์ทเอาบ่
เออบัดสตาร์ทก็สตาร์ท
เออ
ตอนเว้นที่เขาเก่งเขาตอนเช้าเขามัน
มันมันหนักเนาะ
เออเขา หนักมันจะผืดมันเหนียว
อืม <laughs>
ต้องใช้หมอไฟพวกเนาะตอนเว้นที่เขาเก่งเขาก็ได้
เออ พอเฮาได้หลายรอบเลยเนาะอืม จักใหม่เลยพี่น้องเอ้ยป๊าด นำเครื่องสตาร์ทมาเลยว่าซั่น โอ้ลมแท้พี่น้องเอ้ยอ่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ ลมลมลม
แม่น้องก่อนน่ะ
แม่น
เอา
เอา
ผัวมาให้ข้อยกินแน่
เอา อืม
เดี๋ยวจะแกะดอกเด้อ
เห็น ยังอยู่ เห็นเจ้ากินกาแฟตอนนั้นเนี่ยว่าเจ้ายังบ่ทันได้อยากใช่ปะ
เนาะ
ตีกันเลยได้กาแฟผมกินดิ
มันหนาวกินกินกระเทียม
เออ
อาหารพวกแนว
ระวังเด้อเนาะอืม
ย่านแต่มันหักปัวฉันนี่เนาะ
เออ อันนี้กกม่วงนี่ บ่จิต
เด็กๆมาจิตหน่อย
บ่บ่บ่ เออบ่จิตจำจำความได้แล้วนี่
ไง
เถียงนี่แม่นอยู่นี่เด้อเถียงนี่
บอก
นี่มันมีกกหมักหมักศิลาอยู่นี่นี่ ลงมาจากหน้าตัวหน้าเถียงเล่นขึ้นกกหมักศิลาอยู่นี่ คือเห็นภาพแล้ว เออ
คือจะภาพบ่
คือเห็นสภาพเด้อใหญ่ขึ้นไปเทิงพุ่น มันนี่ก็หมักกระทันนั่นแน่เถียง เอาพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ารอเบิ่งเราชมไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อ่าว่าสิได้จักสอบเนาะ ปีนี้ อ่าเราเบิ่งเราชม
ได้ขายอยู่ว่าปีนี้เนาะ
นะ ปีนี้ยังไม่ได้ขายอยู่ปีนี้เนาะ
โอ้ย
เออ
หาเงินใส่เลยสิเติมน้ำมันไปแต่ละมื้อ
เอามันอิงตามเขาได้พี่น้องในแต่ละปี
คือสิบ่ชมแท้นะข้าวมันหน่อย
เขาหน่อยเขาก็บ่ได้ขายคำปีกายนี่มันอยากหลายเนี่ยก็เลยขายไปหลายรอบอยู่พี่น้องเลย อ่าเอาเอาเนาะเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเนาะรอลุ้นรอชมไปนำกันเนาะเตรียมพร้อมแล้วบ่บัดนี้เตรียมพร้อมแล้วบ่ เตรียมพร้อมแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้ได้ <coughs> เตรียมพร้อมบัดนี้
อย่างขาวเออเตรียมนะ
เฮ้ยนี่มีอยู่นี่พยาง
นี่พยางขาวเพิ่นนี่
เอารถรถรถ อะไรจับใช้ได้อัพไปเลย อืม
พร้อมแล้วนี่ลงบนใหม่อยู่เด้
<laughs>
แดงไม้เย็นมาเลย
เบิดคืนเนี่ย
นะ
เบิดคืนนั่นบ่
บอกกับประมาณสิบเอ็ดโมงสิบสองสิบสองโมงสิบเอ็ดโมงก็นอนแล้ว
บ่ เออ
มื้ออื่นมันเฮ็ดต่อเลยบ่รู้บ่คืนก็บ่ไหวหลายทอดก็มันชาชมเด้
บ่ไหวเนาะ
นี่ก็ยังย่างจากที่เลย
<laughs> เออ อยู่เมื่อยเติมหนึ่งเลยเนาะ อ่า เอ๊บเบิ่งเด้อระวังเด้อ <coughs> เอ๊บอ่า เอ๊บไป โอ้หนักเนาะแม่นบ่ ยัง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 
มันเย็นแล้ว
มันเย็นเลยดิ <laughs> เออ โอ้ สงสิรักอยู่ดอกพี่น้องเลยเนาะก็สิว่านี่ เออ เออมากันเลย เบิ่งเด้อระวังเด้อสังกะสี
No, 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 no.
ไป ยอดพี่น้องเอ้ยเนาะ เออ ใครดอกรถเพิ่นใหม่อยู่เนาะ จุดนั้นนี่กัน โอ้งามเนาะ งามคักว่ะ มีแต่มีตึงๆเลยพี่น้องเอ้ยนี่เห็นบ่ มีแต่มีตึงๆโอ้อยากได้หลายๆสอบเด้เนาะ เอ้ย ตัดภาพมาอีกบัดนี้ก็จนค่ำเนาะ ก็เจ้าเมื่อแต่หึงแล้วพี่น้องเนาะอ่าทางทีมงานปั่นเขาเพิ่นเมื่อแต่หึงแล้ว ทางบ่จิตเองเนาะกับทางครอบครัว พากัน อานาตักตักแล้วก็มัดนะพี่น้องเนาะฟองบ่ได้ก็ได้ ภาษาลาวเฮาเอิ้นฟองเนาะ <laughs> อ่าแล้วก็ยังบ่ทันฮู้เด้พี่น้องเนาะว่ามันสิได้ประมาณจัก อานา กระสอบเนาะอันนี้ก็ได้ อ่าได้ฮอดห้าสิบเดี๋ยวก็ดีเด้พี่น้องเนาะแต่ปีกายนี่ฮอดแปดสิบได้พี่น้องเอ้ยปีกายนี่ ปีนี้อยากอ่านอ่านว่าตกอยู่พี่น้องเนาะ ตกอยู่ อ่าแต่ว่าก็ อ่าเฮ็ดจังได๋ซะ มันบ่มีเลยเนาะแม่เนาะ
นับพวกมึงพวกมึง
อ่า
นับพวกมันตักเอา
ตักใส่อ่าตักใส่บองปองใส่กันเลยซั่น อ่าบ่จิตเองกับ อ่าพากัน อ่า ตักพี่น้องเอ้ยอันนั้นบ่ หามหามก่อนบ่จังนับ
หามเรียน เฮ็ดแถมมาทู่
เอาเรียนแถมมันก็ฮู้แหละแต่ว่าซั่นแต่พอ อ่า
แถวละห้าแถวละหกแถวละเจ็ด
แถวละห้าแถวละหกเนาะ อืมมาพี่น้องเอ้ยเบิ่งไป
ไป
เบิ่งไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อืม
ตัวไหน
กระปุกสามชอบ
บ่บ่นับบ่ครับ
กระปุกบ่นับเด้ หามบ่พอ
หามแล้ว
หนักเลยหนักบ่
โอ้ เอาเลย
หนึ่ง สอง
บ่ฮะ คือเดี๋ยวเนาะบ่ต้องจี้เนาะ ต้องจี้ไป
สองสาม
อ่า หนักบ่
สอง สี่ หก
โอเค หืม อ่ามา ฮึบ
สามเอ็ดสามสองสามสาม สามสี่สามห้า
อ่ามา เฮ้บัง ฮึบอืม ฮะ
ห้าสิบหก
แม่นบ่
อ่ะ
ถูกต้องเลยบ่
ถูกต้องแล้ว ห้าสิบหก มารวมกระปุกอีก ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดห้าสิบเก้าหกสิบ หกสิบทั้งข้าวปลูก
ได้เท่าไหร่
หกสิบทั้งข้าวปลูก
เออบ่ บ่เด้อหมอเขาปลูกเท่าไหร่
ไม่ได้แม่นเขากินนี่
ไม่เขากินแล้ววะเขากินแล้วห้าสิบหก ห้าสิบหกแล้ววะ ห้าสิบหกแล้ววะ
หาพวกเขากินสบาย
ห้าสิบหก
เออเธอหาก็ได้ มั่นใจว่าใช่ไหมนะ
แม่นมั่นใจขนาด
อืม
ผมได้ได้หา
ฮะ
ผมได้ได้หา
แม่น
แต่บุพงได้ได้ปานไหน
ฮะ
แต่บุพงได้ได้ปานไหน
สี่สิบหก
สี่สิบหก
สี่หก ได้ได้หาสิบหก
เดี๋ยวพ่อ เมื่อยจักเมื่อยกับพักผ่อนเลย
มามาห้าสิบโล
ของจะเมื่อยบอกตาย ของมึงอ่ะโอ้เหือดเมื่อยมันเป็นไงได้ผม
ประมาณบ่
แม่นี่เลยค่ะ เอาครับก่อน
เดี๋ยว เอาเอา ให้ไงมา
แม่ขับไปก่อนเลย
เอา ออกไปเลย สุดยอดเลย
พักทั้งกันก่อนเนาะ เห็นบ่
ตัวนี้เจ็ด ข้างลมเจ็ดตัวนี้หก เจ็ด มันหกเลยสวย ตั้งชื่อเลย นะ
เอามากินยาวคง
เมื่อมามัดเนี่ย มันจะบ่ผิด
เอาคำเหรอ
ขับมาสิสิ
ครับนะลูก
ดูอยู่
อ้าว
เก่งแค่
ไปไหม
ไปพี่น้องเอ้ย
ทางนี้เนาะมัน
สุดยอดพี่น้องเอ้ย อ่ะย่อก่อนเด้อพี่น้องเด้อย่อก่อน อ่า ไม่ว่ามาเอาก่อนมา ได้ยีดอกแบบนี้ เอาจอคนเดียวตัวเขียวดอก แบบนี้แบบนี้ หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ หกหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ย่อนะย่อนะ ย่อนะพอแล้วเลยไม่ต้องย่อเรียนอย่างไร ไป
เอาไปที่
ไปไปใช่ ฮะ เออ เฮ้ยนี่กระติกแล้ว ยังชาแล้ว ป้าป้าป้า
เอาผ้า
น้องเอาที่ดีกว่า
มันเห็นซ่าเหรอ
ชาแน่ไปนี่ เดี๋ยวเองเอง
ดงจังติ
ไม่ใช่กี่อารมณ์
ลงมาดีกว่า
เอามันสูงแล้วก็บ่เอาขึ้นสูงให้
ห่านห่าน
เรียนใหม่อีก เอาได้เท่าไรก็ยามแล้วเฮ้ย
เอาใช้ยาหน่อย
มามามาแล้วนะ ถ้าหาก็ไปคิดเลย สองคนถามมา
เออเรียกมาแล้ว
เฮ็ดเฮ็ดบทไป
เอาจับนั่นไหนมันนูค่ะ
ไปเบิ่งเห็ดบดกันนะ
เบิ่งเด้อระวังเด้อ
รถไถ
พี่น้องเอ้ยป้าโต จนค่ำจนมืดเนาะ
ได้จ้ะ
จนค่ำจนมืดพี่น้องเอ้ย
มาแล้ว
พัดเข่า อ่ายอเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าจนเห็นหุ่งเห็นเฮืองอย่างเลย เออ
ไป
เรียบร้อยป่ะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยพี่น้องเด้อเนาะนี่เด้ พากัน
ยก
อ่ายุกเข่า
ใช่ไหมครับ
ไว้ เป็นที่เข้มห้อยแล้วพี่น้องเอ้ยนี่เด้ กระสอบเข่าเนาะ ได้อยู่ห้าสิบหกสอบเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ปีนี้ได้อ๋อ ปีกายนี่แปดสิบพุ่นได้พี่น้องเอ้ยลุบ ลุบลุบอยู่หักคือว่าเนี่ยสมสมห้าว่านนั่นแหละพี่น้องเอ้ย อ่าสมห้าว่านเนาะ พุ่นทางนี้ก็ได้ <laughs> พองเข่าใช่ อ่า ทางบัจิตเองก็สิได้จบคลิปเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ก็ได้ ก็บุญคุณ เอฟ ซี หลายๆเนาะอ่าที่เขามาเบิ่งมาชม ปีหน้าเอาไหมพี่น้องเนาะปีนี้เบิดเท่านี้แหล้วปีนี้
เนี่ยอะไรกูนี่
อ่าปีหน้าอะไรคนนี้ <laughs> อ่าปีหน้าต่ออยู่ที่หน้า เฮ้ยหมวยเนาะ บัดนี้ต่ออยู่ที่หน้าใกล้บัดนี้พังเบิ่งหน้าใกล้ว่ามันสิได้เท่าใดเนาะปีนี้ได้ห้าสิบหกเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ฮ่า ไปซั่นเด้อพี่น้องเด้อเนาะกลับบ้านกลับช่องก่อนบัดนี้ก็ได้ อ่าฝากเอฟซี
ได้เข่ายังไม่ได้เข่า
ฮะ
อ๋อเดี๋ยว
บ่เป็นหยังดอกกินเสื้อกินเด้อ
เห็นไหม
ต้มมงต้มมีกินก็ได้ดอกฮะ อ้าวอยู่ดีมีแห้งพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีมืดครึ้มมืดครึ้มเนาะอ่า